สวัสดีนักกู้พันใหม่ทุกท่านนะครับ ก็พบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการขอสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ อย่างชาญฉลาดผ่าน mobile application หลายท่านนะครับก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ารายงานข้อมูลเครดิตของเครดิตบูโรนะครับหรือว่าบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติเนี่ย มีส่วนสำคัญในการอนุมัตินะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงช่วงคะแนนของเครดิตบูโรนะครับว่า มีกี่ช่วง อันนี้ก็จะเป็นรายงานการตรวจเครดิตบูโรผมนะครับ ที่ได้ทำการตรวจมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นขอแบบขอสกอร์มาด้วยนะครับ แต่ถ้าขอแบบถูกกว่านี้เนี่ยท่านก็จะได้แค่เกรดนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ช่วงคะแนนของเครดิตบูโรเนี่ยก็จะสเกลเหมือนกับ FICO Score นะครับ ก็เริ่มต้นที่ 300 นะครับ ถึง 900 นะครับ คะแนนยิ่งสูงเนี่ย หมายความว่า ใน 12 เดือนข้างหน้านะครับ ลูกหนี้คนนี้เนี่ยโมเดลของเครดิตบูโรเนี่ยทำนายว่ามีโอกาสเสียน้อยนะครับ หรือว่าเป็นคนมีเครดิตดีนะครับ ซึ่งคะแนนตั้งแต่ 753 ถึง 900 นะครับ ระดับเครดิตเนี่ยจะเรียกว่า AA ถือว่าเครดิตดีมากนะครับ ถ้าท่านเช็คเครดิตบูโรนะครับ เราได้เกรดอยู่ในช่วง AA นะครับ ช่วงนี้นะครับ โอกาสที่จะขอสินเชื่อผ่านเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับ คะแนนลำดับถัดมานะครับ อยู่ในช่วง 725 ถึง 752 นะครับ หรือว่า BB นะครับ ก็ผมเนี่ยครับได้ทำการเช็คคะแนนนะครับ ก็จะได้อยู่ในช่วงนี้นะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับ ประมาณปีหนึ่งคะแนนต่ำกว่านั้นนะครับ ก็คือ 699 จนถึง 724 ก็จะเป็น CC นะครับ ก็ยังพอสามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับ ทีนี้คะแนนนอกเหนือจาก CC ไปนะครับ ตั้งแต่ 681 ถึง 698 นะครับ ก็ จะมีสถาบัน การเงินไม่กี่แห่งนะครับที่จะอนุมัติสินเชื่อนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเอาง่ายๆนะครับ ถ้าท่าน EE ลงมานะครับ โอกาสขอสินเชื่อผ่านเนี่ย จะไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นก่อนจะทำการขอกู้นะครับ ถ้าท่านทำการเช็คเครดิตบูโรตัวเองนะครับ เราได้เกรดนะครับที่ต่ำกว่า EE นะครับ FF GG HH เนี่ย ท่านจะกู้ไม่ผ่านเกือบแน่นอน 100% นะครับ ส่วนเกรดที่พอเป็นไปได้นะครับ ก็คือ DD นะครับ ก็ต้องไปดูนโยบายของสินเชื่อของบางแบงค์นะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าอยู่ในเกรดนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่สาขานะครับ จะต้องดันเรื่องให้เราระดับหนึ่งนะครับ เราถึงจะกู้ผ่าน แต่ถ้ายื่นออนไลน์เนี่ย เกรด DD เนี่ย จะยื่นไม่ผ่านนะครับ ทีนี้นะครับ เกรดที่มีโอกาสกู้ผ่านนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ CC ขึ้นไปนะครับ ก็คือ credit score นะครับ หรือว่าคะแนนนะครับ ได้ตั้งแต่ 700 ขึ้นไป ก็จะมีโอกาสกู้ผ่านสูงนะครับ แต่ก็มีบางแบงก์เหมือนกันนะครับ ที่รับลูกค้าเฉพาะเกรดที่เป็น BB ขึ้นไปไม่รับ CC อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของสถาบันการเงินในการดูคะแนนเครดิตบูโรประกอบนะครับ คือเขาไม่ได้ดูคะแนนอันนี้อย่างเดียวนะครับ ก็เรื่องอาชีพรายได้เครดิตของบริษัทที่ท่านไปทำหรือว่าเงินเดือนเข้า ก็ถ้าเป็นของผมนะครับ คะแนนอยู่ใน BB เนี่ยครับเขาก็บอกว่า 98 จาก 100 คนมีโอกาสจะชำระหนี้คืนได้นะครับ แสดงว่าคนที่ได้คะแนน BB นะครับ ตามแบบจำลองนะครับ การชำระสินเชื่อเนี่ย มีเพียง 2 คนเท่านั้นนะครับ ที่มีโอกาสผิดชำระหนี้นะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เหตุผลมาด้วยนะครับว่าทำไมนะครับ คะแนนตรงนี้ถึงไม่ดีนะครับ ก็เขาจะให้เหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ดีนะครับ ถ้ามันดีอยู่แล้วก็จะไม่อยู่ในเหตุผลนี้นะครับ มี 014 นะครับ เป็นรหัสนะครับ ก็มีอยู่หลายตัว แต่เหตุผลที่เขาบอกว่ามีหนี้รวมคงค้างในระดับสูงนะครับ เพราะตอนนั้นผมยังไม่ปิดหนี้บ้านนะครับ ยังเหลืออยู่หย่อมหนึ่ง ตอนนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันต่อไปนะครับ มีสัดส่วนบัญชีสินเชื่อแบบผ่อนชำระนะครับ ก็มีพวกบัตรกดเงินสด พวกสินเชื่อของ True Essence Nano นะครับ พวก Pay Later เนี่ย ก็จะส่งผลต่อ credit score ใน 030 นะครับ ดังนั้นเป็นไปได้นะครับ ถ้าท่านจะกู้หรือว่าขอสินเชื่อนะครับ ให้พยายามปิดนะครับ สินเชื่อที่ผ่อนชำระได้นะครับ พวกสินเชื่อนาโนอะไรทั้งหลายนะครับ ทีนี้ 019 ก็คือประวัติสินเชื่อค่อนข้างจำกัด อันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็มีบัญชีบ้านอยู่หลายหลังนะครับ แล้วก็นี้ก็คือมีการเช็คเครดิตเราหลายครั้งนะครับ ก็ธนาคารมาเช็คเครดิตเรา มันก็ทำให้ credit score เราต่ำลงนะครับ แล้วก็มีการสืบค้นเมื่อเร็วๆนี้ คนที่สืบค้นผมบ่อยที่สุดนะครับ ก็เป็นไทยพาณิชย์นะครับ มาทบทวนสินเชื่อนะครับรัวๆเลยนะครับ มีบัตรกรุงไทยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไทยพาณิชย์กับกรุงไทยเนี่ยตัวดีเลยแอบมาเช็คนะครับ แล้วตอนสมัครนะครับ ธนชาติทหารไทยนะครับ ก็มีการมาเช็คนะครับ กรุงไทยก็เช็คอีกนะครับ ธนชาติทหารไทยก็มาเช็คอีกเนาะ ก็ อนุมัติ2รอบนะครับ เช็คในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ตรงนี้ ไทยพาณิชย์ก็เช็คนะครับไอ้พวกถ้าท่านเนี่ยมีสินเชื่อกับไทยพาณิชย์นะครับ กับ KTB นะครับ บัตรเครดิตนะครับ ให้เดาไว้เลยว่าคะแนนเครดิตท่านจะไม่ขึ้นบนนะ เพราะพวกนี้มันขยันเช็คนะ มันเช็คบ่อยอะ่ะทำให้คะแนนเครดิตเราตกนะครับ ก็มาแชร์ให้ฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe นะครับ ก็ผมได้รวบรวมตัวอย่างสินเชื่อนะครับ ที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ทดลองใช้มาไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็ หากท่านสนใจตัวไหนก็ลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็สมัครตามลิงก์หน้าเว็บได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ